นี่ก็ปลูกไว้ในต้นกล้วย นี่ปลูกมิดมาสองปี สองปีต้น ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ซ้ำนิ้วก้อย บัดที่นี่ทาบมานี่ได้สี่สิบกว่ามื้อเลยพี่น้อง เมื่อเดือนที่แล้วนี่ตัดมองพี่น้อง ตัด กิ่งยอดมันออก บัดนี้มันแตกพี่น้อง รอยแตกมัน มาเบิ่งหมองทาบต้นแม่มันนี่พี่น้อง นี่ต้นแม่มันนอนไปนะสิ ฝังไว้นี่ ฝังเอาอันหญ้าคุ้มไว้ แล้วก็มันนอนไป นอนไปทาบ น่าจะเป็นต้นหมากทุเรียนเตี้ย เพราะว่าอันมาทาบหมองล่างๆมัน บัดที่นี่ตัดอันนี้ออกว่าหันนะพี่น้อง ตัดเสือกฟางออก ติดแล้วพี่น้องติดละ นี่นี่นี่รอยติดมัน ติดเป็นเนื้อเดียวกันเลยนี่ เห็นบ่พี่น้อง ถ้ามันติดแล้วทุเรียนต้นนี้ก็คงจะบ่